นครพนม สุดเขตแดนประเทศไทยนครพนมนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ผมผู้ไทด๊ำนะครับ มามามาเข้ามาเข้ามามื้อนี้มี FC ตัวน้อยนะฮะ FC ตัวน้อยเข้ามาด้วย เข้ามาเข้ามาเข้ามา สวัสดีโอ้ยเปิดไฟดีกว่า มันไม่ค่อยเห็นหน้าเนาะ แวบอ้าว สบายดี มาแต่ไหนกัน มาแต่ไหนกันนี่ฮะมาแต่ไหนกัน
มาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดด้วยจ้ะ
มาแต่ร้อยเอ็ดบ่
นะครับ
เว้าคือบ่เว้าอีสานเว้าอีสานเป็นบ่
ว้าวเป็นครับ
เป็นหยังคือเว้าบ่เป็นฮะ
ว่าวบ่เป็น
คือว่าบ่เป็นเอาแนะนำตัวซื้อหยัง
ว่าวบ่เป็น
เอากันครับ
ออกัสอันนี้
ไอคิวครับ
อันนี้
เอมมี่ค่ะ
เอมมี่อันนี้
คิว
โอ้มื้อนี้มาเที่ยวมันบ่
อุ้ย
มาเที่ยวงานหยังงานหยัง เป็นเทื่อแรกกันบ่มาหลายเทื่อบ่ เป็นยังไงเทื่อแรกในชีวิตเลยบ่ Welcome to นครพนมเดี๋ยวได้เห็นไหลเรือไฟกันนะฮะ แล้ว FC พูดนึง Hello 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 How are you Hello ชื่อหยัง ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ้าวอ่ะฮะมื้อนี้ได้ FC น้อยๆนะฮะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะมื้อนี้เดินทางมาไปกลับหรือว่านอนนี่ นอนนี่ป่ะเอาเนี่ยอันนี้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 นอนนี่ป่ะ <laughs> อันนี้นอนนี่หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูไหลเรือไฟนะ
ครับ
ไปเดินถนนคนเดินหรือยัง
เดินครับ
เป็นไงมั่งของเล่นเยอะไหม
จะไปอีก เล่นครับ
เยอะอยู่นะโอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับหนุ่มจากร้อยเอ็ดนะฮะไปมากับใครครับมาคนเดียว มากับพ่อกับแม่โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายนครพนมยินดีต้อนรับ ไปดอไลดูไหลเรือไฟนะโอเคครับ กะมื้อนี้นะครับเป็นมื้อแรกนะฮะสำหรับบุญสำหรับงานไหลเรือไฟนะครับที่จังหวัดนครพนมนี้จัดขึ้นทุกปีเลยนะครับท่านใดที่เคยเดินทางมานะครับก็จะฮู้จักว่านครพนมนี้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับและก็เป็นเมืองวินเทจอีกเช่นกันและก็เป็นเมืองในประวัติศาสตร์นะครับเพื่อนๆท่านใดเคยมาเบิ่งนะครับไหลเรือไฟนี้บอกไว้ก่อนว่างดงามมากๆเลยนะครับก็จะไหลตั้งแต่วันที่ 20 มื้อนี้วันที่ 20 นะครับไปจนถึงวันที่ 30 ของเดือนตุลาคมนะครับก่อนเข้าเดือนพฤศจิกายน มาได้ครับมาได้มือนี้ผมลงคลิปเป็นมือแรกสำหรับ งานไหลเรือไฟนะครับงดงามมากเลยพร้อมกับถนนคนเดินที่มีคน ทั่วสารทิศทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็แห่ล่างไหลกันเข้ามาเพื่อที่จะมาย่นชมความงามของเรือไฟนะครับ1 ปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับจังหวัดนครพนมนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับเมืองท่าแขกของแขวงคำม่วนนะครับท่านไหนที่เคยไปเที่ยวแขวงคำม่วนนี้งดงามมากเลยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่หลงเสน่ห์ของภูเขานะครับในเทพนิยายที่แขวงคำม่วนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเบิ่งถนนคนเดินนครพนมนะฮะ แตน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 สวัสดีครับมาเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้หลานครับหลานชื่ออะไรชื่ออะไรครับเด็กชาย
น้องอะไร
น้องอะไร น้องญี่ปุ่น
น้องอะไร
น้องข้าวปุ้นน้องเจแปนวันนี้ได้ของเล่นด้วยโอ้โหได้ของเล่นด้วยเป็นการ
อะไรนี่รถอะไร
จะเป็น
รถจาแป้นนี่เป็นการมาเที่ยวอย่างคือเที่ยวไหลเรือไฟที่แรกของมันวะฮะ ที่ได้แฟนของเพิ่นบ่
จะเป็น
อันนี้พอเพิ่นครั้งแรกเลยเนาะ เอาละครับไปครับถนนคนเดินนครพนมนะครับกับทุกครั้งที่ผมเดินทางมาที่นครพนมถนนแห่งนี้ก็ยังคึกคืนไปโดยนักท่องเที่ยวนะฮะ ไปตามลานไปครับ โอ้ชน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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้ขนมเยอะแยะเลยร้านนี้มาเลยครับอยู่ติดใกล้ๆใกล้ๆริมโขงเลย <laughs> ร้านประจำครับร้านประจำไปกันเด้อ ไปฮะนี่คือถนนนครพนมนะฮะถนนคนเดินนี่ก็จะคึกคักไปด้วยผู้คนนะครับ จิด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 สำหรับเรื่องอาหารนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
มาอีกรอบ
มาอีกรอบหนึ่งร้านน้ำปั่นร้านน้ำปั่นในตำนานครับมาได้ หงหยกนะฮะหงหยก หงหยกนะครับวันนี้เดี๋ยว
คอมเมนต์เพิ่นอยู่
แมนบ่โอ้ยขอโทษหลายๆเดี๋ยวจะตามไปเบิ้งจ้ะ <laughs> โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งบรรยากาศกันเด้อมื้อนี้ โอ้ ไปฮากามาไปฮากามาปากเซ
ข้าวแล้วบอก
เอาเรียบร้อยแล้ว แซลมอนนะแซลมอน น่ากินมากเลยครับ โอเคร้านผมเฮียครับโอ้โหมื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายมากเลยนะครับสำหรับโอ้ร้านแว่นร้านแว่น ไปใส่ละเนาะหลานเนาะด้านหน้านี่คือหอนาฬิกานะครับ ขวามือนี้เป็นร้านอาหาร รับสักอันไหมครับ <laughs> อ้าวหาร้านเราเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยบ่ท่ากันเลยเนาะคือบ่ท่ากันเหรอคือบ่ท่ากัน โอ้โหคนอย่างหลายเลยนะฮะ โอ้ เสียงย่างห่วยหวนเลย <laughs> ย่างมื้อนี้นะครับก็ถือว่าคนหลายมากเลยนะครับมื้อแรกนะครับสำหรับการ มื้อแรกสำหรับการไหลเรือไฟนะฮะของอยู่ของกินกะหลากหลายเลยนะครับผู้ใดที่เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะครับมื้อนี้ไหลเรือไฟวันแรกครับ อันนี้หอนาฬิกานะครับ ของชาวเวียดนามอนุสรณ์ข้าวย้ายกลับไปปฐภูมินะฮะ สวัสดีครับจื้อได้แล้วบ่
จื้อได้
โอ้จื้อได้โอ้สวัสดีสวัสดี ABC normal <laughs> มาเที่ยวมื้อแรกวะ มาเที่ยวนะโอเคโอเค
จำเสียง
มากับหลานมากับหลานครับมากับหลาน
จำ
มากับหลานครับน้อง
เสียงได้โอ้
เอามาผู้เดียววะ
ค่ะ
โอเคปะยางเบื้องบรรยากาศนะฮะ โอ้รู้สึกว่าเคยมาซื้อน้ำร้านนี้ เขาบอกว่ามาเอาเงินทอนเนอะยังไม่ได้มาเอาอยู่ <laughs> ฮะคนหลายครับเดี๋ยวเราจะย้างไปบริเวณ อันนี้ครับ ย้างไปที่พญาศรีสัตนคราชนะครับแล้วก็ไปท่าเบิ้งไหลเรือไฟกันนะฮะคนหลายมากเลยนะฮะ โอ้ ปลาปลาอะไร อันนี้ร้าน โคขุนโพนยังคำ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันครับว่าเฮาจะซื้ออย่างเมื่อแน่นะฮะ ซื้ออย่างไปได้แน่ เสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าของกินนะครับตอนนี้อัดแน่นถนนเส้นนี้มีทั้งของกินนะครับแล้วก็มีร้านค้าโอ้ด้านในครับตลาดตุ้มโฮมนะฮะ เสื้อผ้าก็หลากหลายเลย ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับนครพนมนี้ถือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่เลยนะครับซ้ายมือเป็นโอ้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เข้ามาเข้ามา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับร้านแมงในตำนานโอ้มามือนี้มีตู้ไหม <laughs> ใส่ตู้ไหมวะไอ้มือนี้ปาดแมงแมงเบิ่งเอาเลยครับ อันจักรแตนเนาะ เป็นร้านแมงในตำนานเลยครับร้านแมงในตำนานมาบันไดก็เห็นไอ้เป็นบ้านนั้นเนาะ โอเคร่ำรวยร่ำรวยไอ้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับร้านแมงในตำนาน
ปลอบใจตัวเอง
สวัสดีครับ รู้สึกว่าคนหลายมากเลยนะฮะ นี่แค่ประมาณแค่ทุ่มเดียวนะครับก็คือเรือไฟยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวยังไดท้าเบิ้งเรือไฟไปพร้อมๆกันนะครับ
งั้นโอเคครับ
นี่ครับเร็ว นี่ครับวันนี้เป็นพระเอกกันเนี่ย หานางเอกไม่ได้ก็เลยเอาพระเอกนั่นเลย นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะย้างไปจนฮอดพระยาศรีสัตตนาคราชนะครับแล้วก็ไปท้าเบิ้งไหลเรือไฟกันนะครับว่ามื้อนี้ เรือไฟจะออกจากลำนะฮะแต่เบิ้งส่งแล้วน่าจะออกประมาณสัก2 ลำ สวัสดีครับ โอ้เป็นตะกินแท้ นี่ร้านไส้อันนี้เคยมาซื้อกินอยู่แซ่บหลาย คุณอ่ะอลังการงานสร้างเลย น่ากินมากน่ากินมาก เอาไปใส่ละ อ้าวลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่จะไปไหนอ่ะฮะ ของเล่นนะเอาเบิ้งดู โอ้ได้เหรอดี โอ้แล้วพอแล้ว โอ้อันนี้เขาเรียกว่าฮักฮัก ฮักนะอันนี้เขาเรียกว่าฮัก ฮักฮักที่แปลว่ารักไงฮักที่แปลว่ารัก เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้คนหลายมากเลยนะครับ มื้อแรกนะฮะในการเปิดงานไหลเรือไฟนะครับโอ้เป็นตะม้วนแท้มาแล้วครับยังอีกประมาณ9มื้อเลยนะฮะมาเลยมาเลยครับมาเลยอูเบิ้งโลดครับโคตรข้าวจี่ฮะ อาหารย่างหลายเลยนะครับ ที่นี่คือถนนอาหารและก็ถนนของช็อปของนักช็อปนะถนนของนักช็อปซ้ายมือนี้คือไส้กรอก
ซื้ออันเนื้อทอดไม่ให้อันไม่ให้หมูบ่
โอ้โหบอกไว้ก่อนเลยว่าอาหารนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะฮะในการประเดิมไหลเรือไฟ ก็ถือว่าทั้งคนทั้งอาหารนะครับ ทุกอย่างนี้พร้อมกันโอ้โหหมึกน่ากินมากเลยแวะเบิ่งกันครับ50 บาทเอง ไข่ปลาหมึกนะฮะไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก จะแซ่บฮะ อ้ายกลืนน้ำลายเดี๋ยวเข้าไปหาน้ำกินก่อนนะฮะเฮารู้สึกว่าคอแหบคอแห้งก่อนที่จะเบิ่งเรือไฟมานะครับ ตอนนี้เรือไฟยังไม่ปรากฏตัวให้เราได้เห็นเลยนะฮะ เรือไฟยังไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นนะครับ แต่เป้าหมายหลักๆเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมากับส่วนมากก็จะมาจังซี่แหละครับ ถนนคนเดินนะครับ พร้อมกับมีไหลเรือไฟนำก็เลยเอ็ดให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ไม่ธรรมดา
งามนี่กางเกงยีนแล้ว
เออยีนเหรอครับ เอาไหม เอาละครับเรือลำแรกมาแล้วครับ งดงามมากๆเลยนะครับสำหรับไหลเรือไฟในปีนี้นะครับ 2566 เดือนตุลาคมนะฮะมื้อนี้รู้สึกว่าน่าจะไหลกันอยู่ 2 ลำนะครับลำแรกผ่านไปพร้อมกับจุดพลุแบบงดงามมากๆเลยลำที่ 2กำลังจะมานะครับเรือลำแรกของปีนี้นะครับและก็เรือลำที่ 2 ของปีนี้กำลังจะมาเพื่อนๆเดินทางมาได้ครับมื้อนี้วันที่ 20 นะครับเป็น งานไหลเรือไฟวันแรกนะครับจะจัดไปจนถึงวันที่ 30 เลยนะครับเรียนเชิญเลยครับงดงามมากเลยครับแล้วก็สวยสดงดงามพร้อมถนนคนเดินอาหารการกินนะครับเสื้อผ้าของไซเพียบเลยนะครับเตรียมเงินมาหลายๆครับมาท่องเที่ยวครับ ครับเรือลำที่2มาแล้วครับงดงามมากเลยใหญ่กว่าเรือลำแรกนะครับเดี๋ยวขี่มา ไหลมาน่าจะมีการจุดพลุอีกคือเก่านะฮะ งดงามมากเลยเรือลำที่2ครับพูนครับไกลๆมันครับ อย่างใหญ่เลย ไปเมื่อตัวบัดนี้นะเฮ้ยเมื่อนะเฮ้ย <laughs> โอเคครับม้วนไหลครับสำหรับมือแรกในการไหลเรือไฟไปทั้งพี่สำหรับงานไหลเรือไฟนะครับที่จังหวัดนครพนมมานะครับมาเที่ยวครับของอยู่ของกินหลายเตรียมเงินมาหลายๆครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับอันนี้เป็นถนนอาหารคนหลายครับคนย่างหลายเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาสวัสดีเดี๋ยวแวะร้าน FC ก่อนจังหน่อยเพิ่นขายหยัง
FC โอ้ย
มื้อนี้ขายมื้อแรกบ่
ค่ะงาน
ขายมื้อแรกขาย มะขาม
อาหารพื้นบ้าน
มะหยังนี่
อะไรอย่าง
มะ
มัสมอ
ขอ มะสมอเอาต้องเอาไปดองแล้วร้านนี้เด๋ร้านนี้เด๋
นี่มะกะบกนี่
ร้านนี้ขาย
บาร์บีคิว
อ๋อ BBQ
ไม้ใหญ่ๆนะคะ
ขายใกล้จะเบิดแล้วเนาะ
อันตะเน็ตบ่มาเอ็น FC
พรุ่งนี้มื่ นเดี๋ยวขายบ่
ขายค่ะขายทุกวันค่ะ
จนว่าวันที่10เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆสามารถมาครับ มาเที่ยวไหลเรือไฟเซ็ตนะฮะมีร้านบาร์บีคิวแนะนำเลยนะครับหอมๆเลยนะฮะ ร้านบาร์บีคิวอยู่นี่เลยอยู่ตรงร้านที่เขา
ไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ
อย่างก็คือไหลเรือไฟเห็นได้เลยเนาะ
ค่ะร้านพนมนาคานะคะตรงชิงช้าเนี่ยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปเลยป่ะ
ไปกันเด้อ
จ้า
โอเค สวัสดีครับ โอ้ ปะยางเลาะต่อผ้าลานเดี๋ยวจะผ้าลานกลับแล้วครับมือนี้กะเรือไฟกะไหลเบิดละตืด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 อีหยังนี้มันกินอยู่บ่นี่ มันกินบ่นี่ เฮ้ย อีหยังนี่
ว้ายมันจะเอามันเลย
ไม่ได้มันไม่เอานี่เรามาอยู่ร้านมะม่วง ร้านมะม่วง เอาขายหยังสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับขายหยัง
ครับผมข้าวต้มครับ
ขายหลายอย่าง มีข้าวต้ม
ครับผม
อันนี้เป็นข้าวต้มยวนเนาะข้าวต้มยวนโอ้พอดีเจอ FC นะครับวันนี้มีมะพร้าวมาอุดหนุนเลยขายจนฮอดวันที่เท่าไหร่
ขายจนถึงวันที่30 ค่ะ
30โอ้ 30มองนี้เลยปะ
มองนี้เลย
มองนี้เลยนะนี่มองนี้มองหมูนี่มองหมู หาเจอหมูนี่มาเลยครับมาหมวงมาอุดหนุนกันนะครับมาอุดหนุนกันนะฮะ โอเคมื้อนี้มื้อแรกเนาะ
จ้า
โลละ50 บาทโลละ50 บาทนะครับ โอเคครับไปกันเด้อ
เดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่เอาข้าวต้มไปกิน
โอ้ไม่เป็นไรครับเอ้าขอบคุณมาก
ให้ชิม
โอเค20 บาทได้ตั้งเยอะเลยขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับมาอุดหนุนเพื่อนๆ FC นะครับมาอุดหนุนได้นะครับร้านอยู่ม่องหมูเด้อ
มองหมูเลยทางลง
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากมาท่องเที่ยวได้นะครับไหลเรือไฟ
ไหลเรือไฟนครพนม
วันนี้แค่วันแรก
ค่ะ
ยังตื่นตาตื่นใจขนาดนี้เหลืออีก9 วัน
9 วัน
มาเด้อพี่น้องเด้ออ้าวโอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับรวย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 ร่ำรวยเด้อขอให้ร่ำรวยทุกคนครับ ไปสวัสดีครับสวัสดีครับเชเบะเชเบะสนุกไหมเนี่ยสนุกไหมหมุนอยู่บ่หมุนอยู่บ่เที่ยวไหลเรือไฟนะฮะหูเหลืองอยู่บ่ปีแรกเนาะโอเคบ่เป็นหยังดีครับแซลมอนแซ่บๆเฮาสิเอาหยัง
ลูกหนูจะเหมา
เอายำแซลมอนก็ได้เอายำแซลมอนก็ได้เอาแซลมอน
อะไรลูกจะเหมาเหรอคะลูก
<laughs> หลานไอ้จับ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 เดี๋ยวเอาแซลมอนเอาปลาแดกปลาแดกบ้านเฮาดีกว่ายำปลาแดกแซลมอนนะครับยำปลาแดกแซลมอนอันนี้ขายยังไงคะเนี่ย อันนี้
150จ้า
อันนี้150ยำเท่าไหร่ยำ
150เหมือนกัน
คือกันเนาะทุกอย่าง150เอา2อย่างมียำอย่างแซ่บๆนะฮะ
แซ่บทุกยำ
แซ่บทุกยำ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูขออนุญาตดูหน่อยนะครับโอ้โหนี่แป๊บเดียวนะฮะ เพื่อนๆสามารถมาได้นะครับสามารถมาเบิ่งได้นี่ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ หลายปีแล้วเพราะว่าเฮามาท่ายเฮามาแต่ละเธอผมมาแต่ละเธอก็เจอร้านจังซีเลยนะครับ คลุกเคล้าลงไป อันนี้น้ำปลาแดะนะฮะ ใส่ข้าวโพดใส่ไปเลยครับมีอย่างใส่ได้ใส่เลยฮะ แล้วก็เอา ซาซิมิอันนี้แหละ อันนี้คือว่า
ซาซิมิ
ซาซิมิอะไรซาซิมิซาซิมิแซ่บๆเลยนะครับนี่คือร้าน ที่ขาย ตลอดเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ จังหวัดนครพนมนะครับถนนคนเดิน กะ ถ้าเป็นช่วงนี่ฮะช่วงเทศกาลนี่กะ ขายจนฮอดขายคู่มือเนาะช่วงนี้เนาะช่วงนี้จะขายทุกวันเลยนะครับขายคู่มือเลยแซลมอนแล้วก็มีพวก เยี่ยมมากมายมาเด้อมาเด้อมาซื้อเด้อ <laughs> มาซื้อเด้อคุณอ่ะโอ้โห ปาดอันนี้จัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลย2 อย่างครับ2 อย่าง มื้อนี้ เอาละครับมาเด้อมาเด้อร้านนี้แซ่บหลายเลยนะฮะแซ่บหลายเลย จัดเต็มตุ้มอันนั้นอีกอันหนึ่งซาซูมิ โอเคครับ เอาละครับเมื่อวานเฮาไปเที่ยวไหลเรือไฟงดงามมากๆเลยนะครับที่จังหวัดนครพนมนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายและก็แหล่งประวัติศาสตร์อีกนะครับแต่อีกที่สถานที่สำคัญอีกสถานหนึ่งนะครับ ท่านใดที่เคยมาหนองญาตินะครับตำบลหนองญาตินะฮะก็สามารถมาได้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแนะนำไม่เลยตอนนี้กำลังทำการก่อสร้างเลยนะฮะ อ้าวเรามาเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเป็นยังไงมั่งฮะเห็นไหมเห็นสาวเยอะไหมสาวเยอะเนาะสาวเยอะใช่ไหมโอเค โอเคจับมือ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 นี่ฮะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ อยู่ที่ เกาะขายหัวเราะครับเกาะขายหัวเราะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับด้านหน้าพูนครับไกลๆเลยเป็นเกาะนี่น้อยนะฮะแล้วก็มีต้นไม้พอดีเลยต้นไม้นี่น้อยมีโต๊ะตั้งเอาไว้อีกตั้งหากเลยนะครับน่าจะเป็นในช่วงของฤดูหนาวฤดูหนาวนี้ช่วงแล้งช่วงเช้านะครับผู้ใดที่อยากไปถ่ายรูปบริเวณเกาะกลางนะครับอันนี้เป็น ตำบลหนองญาตินะตำบลหนองญาตินะครับก็อยู่ในใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะฮะเที่ยวพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์เสร็จแล้วก็ มาหามองพักผ่อนหย่อนใจที่หนองญาตินี้นะครับถือได้ว่ามี บรรยากาศดีโคตรเลยนะครับแล้วก็มีเป็นแหล่งน้ำที่ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะฮะที่สำคัญก็คือมีเกาะขายหัวเราะนี่แหละครับตั้งอยู่มีโต๊ะตั้งนำนะครับอย่างน้อยจะมี เรือนะครับมีเรือพานักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวในเกาะแห่งนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังจะก่อสร้างกันอยู่นะครับกำลังจะก่อสร้างกันเลยมีโต๊ะให้นั่งพร้อม บรรยากาศดีๆมาพักผ่อนจาก สวัสดีเอ่ยมาจาก ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เนาะมาจากฮอลแลนด์เนาะมาเที่ยวไหลเรือไฟบ่ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเป็นจังใดมาได้ยังมือแล้วครับ
ค่ะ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  มาได้2 อาทิตย์เลยค่ะ
มากับแฟนแม่นบ่
แฟนค่ะ
โอ้มากับแฟนสวัสดีครับสวัสดี
มิสเตอร์เบิร์ดมิสเตอร์เบิร์ด
มิสเตอร์เบิร์ดมิสเตอร์เบิร์ดสวัสดีครับ
จาก เนเธอร์แลนด์
มาจากเนเธอร์แลนด์เลยเนาะเป็นจังไดเมื่อวานเบิ่งไหลเรือไฟโมนบ่
จ้า แม่ยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อต้องได้ไปแรกนี้ต้องได้ไปนะฮะ
จ้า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 
แต่มื้อนี้มาที่เกาะขายหัวเราะ
ค่ะค่ะค่ะ
จองเรือไว้แล้วบ่
จองแล้วจองแล้วจองแล้วเรือเฟอร์รี่กำลังจะมารับ
เดี๋ยวจะต้องไปนั่งมันมี เอาเรือเฟอร์รี่กำลังจะมารับอยู่ไกลๆนะฮะโอ้บรรยากาศดีเนาะ
เออกำลังจะมารับจ้าจ้าจ้า
บรรยากาศดี
แม่มาทุกวันเลย
ลมพัด เย็นเลยสบายไม่ให้ผู้คนหนองญาติ
ค่ะ จ้าจ้าคนหนองญาติ
คนหนองญาติเนาะอันนี้ตำบลหนองญาตินะฮะ
จ้า ตำบลหนองญาติ
มาโลดมาโลดครับมีเก้าอี้ให้นั่งขาวๆเลยนะฮะ
จ้า
<laughs> เอาละฮะหลังจากที่ เที่ยวพักผ่อนภัยเดินทาง มาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับสถานที่เช็คอินอีกแห่งหนึ่งนะครับเกาะขายหัวเราะตำบลหนองญาติครับ เอาต่อไปนะครับเราจะได้ ทำความรู้จักกับเจ้าของสถานที่ดีกว่านะครับท่านปลัดเทศบาลตำบลหนองญาตินะครับเพื่อจะให้ความรู้เกี่ยวกับเกาะนี้หน่อยนะครับ สร้างมา เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อ
ของคนทั่วไปเนาะในหนองญาติเนี่ยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นจุดใหม่ที่เป็นจุดเช็คอินครับเช็คอินจุดใหม่
จุดใหม่ บอกเพื่อนๆก็ได้ครับว่าหนองญาตินี้อยู่ตรงไหน ของจังหวัดนครพนม
ครับหนองญาติก็ออกจากในเมืองมาเขตเทศบาลมา3 กิโลนะครับก็มาเที่ยวมี พิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด
ป่าน้ำจืด
หอเฉลิมพระเกียรตินะครับศาลพญาคำแดงนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาจุดนี้ก็เป็นเกาะขายหัวเราะนะครับแห่งใหม่มี2เกาะเกาะเล็กกับเกาะใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็โซนนั้นก็จะมีอนาคตก็จะสร้างพญานาคนะครับ
อ๋อ
พญาชัยมงคลนาคราชนะครับ
อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
อยู่ที่นี่เลยรอบหนอง
รอบหนองเลย
ครับต่อไปก็จะทำแพ ท่องเที่ยวรอบหนองญาตินะครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยผมว่าบรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมากแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ด้วย
บรรยากาศดีครับ ใช่ครับก็
ใกล้ๆกันเลย
มาเที่ยวนาจอกโฮจิมินห์แล้วก็ มาเที่ยวรอบหนองญาตินะครับ
โอเคครับแล้วเห็นเขาเอาเก้าอี้ไปตั้งนี้มีโครงการจะเอาเรือเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ ก็สำรวจไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
สำรวจไปแล้ว
ก็เป็นเกาะใหญ่เนี่ยชื่อเกาะฮาวายนะครับที่เรียกเนี่ยฮาวายเขาเรียก
เกาะนี้ใช่ไหมฮะเกาะฮาวาย
เกาะเล็กเนี่ยเรียกว่าเกาะขายหัวเราะนะครับเกาะใหญ่มีอีกเกาะหนึ่งนะครับ
อ๋อเกาะใหญ่เกาะนู้น อ๋อมีอีกเกาะหนึ่งแต่ ยังไม่เปิดให้เข้าไป
ยังไม่เปิดครับ
ยังไม่เปิดเนาะ
ตอนนี้รอเรืออยู่
รอเรือเอาเป็นว่าเอา
เรือโดยสารครับ
เกาะขายหัวเราะก่อน
ครับเอาเกาะขายหัวเราะก่อนช่วงนี้นะครับ
ถ้าผลตอบรับดีก็เราอาจจะขยายขึ้นเกาะใหญ่เลย
ครับ จะขยายขึ้นเกาะใหญ่เกาะใหญ่นี่แคมปิ้งได้มี
<laughs> สุดยอดโอ้ได้เลย
เลนจักรยานนะครับ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
ท่องเที่ยวได้ นะครับ
เอาละครับขอบคุณท่านปลัดมากเลยนะครับวันนี้ก็อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเริ่มแล้วฤดูหนาวนี้นะฮะหนาวนี้เราน่าจะได้ไปเที่ยวกันเนาะ
ครับผม ครับหนาวนี้ ครับ หนาวนี้จะ เที่ยวเลย
เที่ยวเข้าขี่เรือเข้าไปเที่ยวนั่งเล่นได้นะครับแต่นอนยังไม่ได้ตรงนี้นะ
มีเรือ
<laughs> เอาโอเคครับนี่ครับท่านปลัดนะครับก็สามารถมาได้หนองญาตินะครับออกมาทางพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะครับเส้นทางที่จะออกมาทางสกลนครเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับตำบลหนองญาตินะฮะมาเที่ยวได้เกาะขายหัวเราะ